ไปดูกันที่อีกหนึ่งความสำเร็จของดาวไทยคม 8 กันบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าดาวเทียมไทยคมดวงนี้เป็นดวงที่ 8 ค่ะ ตอนนี้มีรายงานล่าสุดนะคะว่าสามารถปล่อยขึ้นไปสู่อวกาศได้เป็นผลสำเร็จแล้วค่ะ นี่นะคะเป็นภาพวินาทีที่มีการปล่อยดาวเทียมไทยคม
ครับ
8 ขึ้นไปค่ะ เมื่อเวลาประมาณตี 4ที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย SpaceX เขาได้ปล่อยจรวดฟอลคอน 9 เพื่อนำเอาดาวเทียมไทยคมดวงที่ 8 ขึ้นไปสู่อวกาศได้สำเร็จแล้วนะคะ ถามว่าดาวเทียมดวงนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ยังไงบ้าง คือจะให้บริการถ่ายทอดสัญญาณดาวเทียม และโทรทัศน์ดิจิทัลความละเอียดสูงครอบคลุมประเทศไทย
ครับ
ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคเอเชียใต้ และแอฟริกาตะวันออกค่ะ
ครับดาวเทียมก็ยิงจากสถานีทหารอากาศที่แหลมคานาเวอรัลรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะครับถ่ายทอดสดไปแล้วผ่านทาง YouTube สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับก็ search ไทยคม 8 Hosted Webcast นะครับก็จะเห็นภาพนี้แหละครับที่ดาวเทียมเราขึ้นสู่ท้องฟ้าและเข้าสู่ วงโคจรของอวกาศนะครับ